กลับมาอีกรอบนะครับ กับการพิชิตวัดพระธาตุดอยคำนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ไปอีกรอบครับ กับสเปคใหม่นะครับ มอเตอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ มอเตอร์เป็น สามร้อยห้าสิบ วัตต์เหมือนเดิม ตัว สี่สิบแปด โวลต์ กล่องก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็เพิ่มแบตเข้าไปอีกหนึ่งลูกครับ จาก สี่สิบแปด เป็น หกสิบ โวลต์แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองดูว่า เอ่อ เราจะไปสามารถขึ้นวัดพระธาตุดอยคำได้หรือเปล่านะครับ ลองดูครับ เพิ่มแบตไปแล้วรู้สึกว่ารถมันวิ่งดีขึ้นนะครับ แล้วก็ความเร็วที่จับ จี พี เอส ได้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ้าว เราจะเริ่มขึ้นกันแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาแล้วครับ จะรอดโค้งแรกหรือเปล่าครับ โค้งนี้ชันสุดแล้วครับ ดูว่ากำลังมันจะดีขึ้นหรือเปล่าครับ เออดูแล้วดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับ ยังขึ้นไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงมันนิดนึง นิดเดียวเองนะครับ ไม่ได้แรงมากเลยนะครับ ต้องอาศัยแรง ก็ไม่ได้ครับ <laughs> อุตส่าห์อาศัยแรงส่งก็ไม่ได้ครับ กลับครับที่เดิม ไปโมต่อครับ เพิ่มแบตหนึ่งลูกยังขึ้นไม่ได้นะครับ เอ่อ ทีนี้อาจจะต้องเปลี่ยนกล่องแล้วนะครับ เปลี่ยนกล่องเดิมกล่องเดิมมันสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะเราไปเปลี่ยนกล่องให้เป็นเอ่อ หนึ่งพันวัตต์ครับ กล่องหนึ่งพันวัตต์เดี๋ยวลองดูว่า มันจะมีกำลังขึ้นไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ